ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมและนี่ก็จะเป็น Last Day of June Part ที่ 4 แล้วนะครับผมจาก part ที่แล้วนี่คือเราแบบโอ้โหเล่นกันไปนานมากเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นฉากแต่ละฉากที่ค่อนข้างจะยากลำบากเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ผมได้ลอง เล่นเป็นตัวลุงนะเล่นเป็นตัวลุงถือปืนนะก็ปรากฏว่าลุงถือปืนเนี่ยเราไม่สามารถเคลียร์อะไรได้แล้ว แล้วก็ part ที่แล้วนี่ผมก็ได้ลองเล่นเป็นเจ๊กันใช่ไหมปรากฏว่ามันก็ไม่มีอะไรเว้ยเพราะฉะนั้นแล้ว เด็กน้อย กลับมาที่แกอีกแล้วว่ะต้องมาเคลียร์เรื่องแกอีกแล้วเหรอ ผมขอลองไปดูเด็กน้อยก่อนแล้วกันนะครับผมว่าเด็กน้อยเนี่ยจะเป็นตัวแปรอะไรหรือเปล่านั่นเอง ว้าว ผมจะไปบ้านของลุงปืนก่อนนะครับ เพื่อไปเก็บของชิ้นหนึ่งนะฮะที่คือผมแบบว่า เห็นไว้ตั้งแต่ part ที่แล้ว เป็นของ ฟองน้ำนะเราเก็บของเด็กจะครบแล้วครับผม โอเค ผมว่าน้องเนี่ยคือตัวแปรสำคัญเว้ย ผมต้องให้น้องกลับไปเล่นว่าวอีกรอบหนึ่งอันนี้ผมพูดจากใจเลยนะฮะ ไหนดูซิเด็กน้อยมารับเร็วเอ้ย10 อันได้หมวกด้วยโอเค <laughs> น้องทำไมดูถูกเงี้ยน้องแบบแบบ โอเค ผมว่า เราต้องลองกลับไปให้น้องเนี่ย เล่นว่าวดูอีกรอบหนึ่งดูนะครับว่าถ้าน้องไปเล่นว่าวเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะฮะผมโอเค ผมว่าผมจะข้ามไปเลย ตัดข้าม เรามาดูกันนะครับว่าเจ้าหนูน้อยของเรานั้นถ้ากลับไปเล่นว่าวอีกครั้งหนึ่งมันจะเป็นยังไงนั่นเอง ไป โอเคถ้าน้องกลับไปเล่นว่าวนั่นแหละ แล้วทั้ง3คนจะเป็นยังไงต้องพูดว่าทั้ง2คนดิจะเป็นยังไงนะครับผมมาดูกันผมอยากรู้ว่าความเปลี่ยนแปลงจะเป็นไง โอเคน้องเล่นว่าวครับ ทำให้ ลุงปืนแกไม่ได้เอะใจน้องลงอะไรนะน้องลงเนิน จะไม่มีเสียงแตรด้วยโอเคแต่ว่าจะเป็นการที่ของน้องหล่นแทน อ๋อมาเอา อ๋อไม่ได้หรอกเพราะว่าผมให้เจ้าหลาน อ้าว ไม่ผมไม่ให้หรอกครับ ก็ตามนั้นแหละนะ นั่นก็เล่นว่าวต่อไป น้องเล่นว่าวของเราก็ต้องสลับเป็นอันนี้ใช่ใช่ใช่ถูกต้องอันนี้เป็นเรื่องที่ถูกต้องอยู่แล้วครับผม เรามาดูกันนะครับว่าลุงปืนแกจะตกใจที่ น้องหล่นไปไม่มีแล้วครับผม โอเคมาดูนะครับว่าจะเป็นไง มาทั้ง3ลุย ของตกว่ะตายเพราะของตกอยู่ดี น้องเล่นเบ้า โอเค ของตก อุ้ยตรง เฮ้อ ไม่นะ ทำไงอ่ะ โอเค ถ้าน้องกลับไปเล่นว่าวก็คือตายเพราะของตกครับผม โอเคเราเคลียร์เรื่องน้องเป็นอันนี้ไปก่อน <sighs> ลุงผมขอไปหาลุงอีกรอบนึง ผมขอหาลุงอีกรอบนึง มา ทีนี้ ถ้าเราเล่นเป็นลุงใช่ไหม เราก็จะสามารถเรียกหมาได้เว้ยนั่นแหละคือข้อดีของ ลุงแก ไปลุงลุย เรียกหมา เรียกหมาเรียกหมา มา เดินอ้าว หมาล่ะเรียกหมาไม่ได้เหรอ ด็อก เรียกด็อก มาเร็ว จัดการมัน โอเค ยิงมันเลย ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว เอ้ยหมา เราจะให้หมาจัดการ ไปโอ้ย เอาประตูตรงนี้เปิดว่ะ โอเคโอเค เรียกด็อกก่อนหมาหมาหมาเรียกหมา หมาเรียกหมา มาเร็วเจ้าหมาน้อย ไปครับผม รับทราบเจ้านายเอ้ยให้หมามาดักตรงนี้ได้ปะ หมาดักตรงนี้หมาดักตรงนี้ ไม่ได้ปะไม่ได้ยิงเลย เฮ้ยเจ้า หมาดักเร็ว อ้าวหมาไม่ดักให้ป่ะ หมาดักต้นไหนหมา ยิงรอบหนึ่ง อ้าว เดี๋ยวนะมันเป็นอ๋อผมเพิ่งเห็นว่ามันเป็น โอเค อ๋อจะบอกกันว่าต้องให้หมามาดักตรงนี้เว้ย ให้หมามาดักตรงนี้แล้วมันจะไม่เปลี่ยนไปโอ้ดิผมเพิ่งเห็นว่าลุงแกมีตั้ง3การ์ดอะ <laughs> โอ้ลุงแกมีฉากจบ3แบบ โอเคผมว่าต้องให้หมาไปดักตรงนั้นครับเดี๋ยวขอข้าม โอเคลุงผมจะให้หมาไปดัก เราจะมาลองดูกันนะครับว่าถ้าหมาไปดักแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะไป เจ้าหมา ได้ไหม ไม่ได้หรอ ให้หมามาไม่ได้ ก็นึกว่าได้เดี๋ยวนะนั้นออกมาตรงนี้ก่อนนะกลัวไม่ได้ยิน นี่ได้อยู่ มา โอเคพอเรียกหมาตรงนี้ใช่ไหม โอ้ยเดี๋ยวนะ ถ้าหมาดักตรงนี้แล้ว อ๋อหมาดักต้นไม้ต้นนี้ใช่ไหม มันก็จะไม่ไปทางเดิมใช่ไหม ผมขอลองมาดูอีกรอบก่อนว่าตรงนี้ได้ปะ โอเคน่าจะไม่มีเหมือนเดิมแล้ว ให้หมาดักตรงนั้นครับผม หรือว่า ผมไม่แน่ใจว่านกเนี่ยมันจะเปลี่ยนต้นไม้หรือเปล่าแต่ว่า เราต้องดักต้นนี้แหละหมาดักไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเราขอเคลียร์ก่อน ยิงเลยยิงเลย ไปซะ ไปไหนต้นไหนต้นไหน ไปต้นข้างๆต้นนี้จากนั้นมันก็จะไปต้นที่หมาอยู่ครับได้มายิง เอ้ยไม่ใช่ดิไปต้นหน้าบ้านก่อน อ้าว อ๋อ โอเค ผมว่าแล้ว ผมว่าต้องให้หมามาตรงนี้ก่อนเมื่อไล่มันไปที่อื่นเพราะว่ามันวนอยู่2รอบแน่เลย โอเค ยิงเลย หมาไล่หมาไล่ อย่ามาตรงนี้ ไปที่อื่น โอเค จากนั้นเราก็ไปเรียกหมาดักตรงนู้นครับ โอเค เรียกหมาดักต้นนี้ต้นนี้นี่ต้นนี้เลย เรียกหมา ต้นนี้ต้นนี้มาเลย ทีนี้แกก็จะไปต้นอื่นแน่นอนยิงเลย เอ้ยดูดิ นกจะไปต้นไหน ไล่ไล่ เรียบร้อย เดี๋ยวนะ เฮ้ยยิงได้อยู่ ยังไม่เป็น N โอ้โหเดี๋ยวนะ โอ้โหอยู่ต้นนี้เหรอ ยิงได้อยู่โอเค perfect โอ้โหไปไกลเลยว่ะ ไปไกลแล้วไปไกลแล้ว ว้าวเราเพิ่งมาสถานที่ตรงนี้ครั้งแรกครับ ยิงได้อยู่ครับแต่ว่า โอ้โห เดี๋ยวนะ อ๋อ มีตรงนี้ล็อกด้วยครับ โอ้โหสถานที่ใหม่ว่ะ สถานที่ใหม่ครับทุกคน เราต้องให้เด็กมาเคลียร์ค่อนข้างเยอะเลยตรงนี้ โอเคเปิดประตูให้เด็กก่อน ตรงนี้ก็ต้องให้เด็กทำแล้วตรงนี้ล่ะ โอ้ โอ้นี่ไงผมเจอเชือกใหม่ โอเคผมเจอเชือกใหม่อยู่นั้นครับผมเชือกทุกอย่างที่เป็นตัวแปรทุกอย่างโอเค ว้าว เรียบร้อยเรียบร้อยยิงก่อนเลย โหไปไกลจังวะไอหมอนี่ เอาอยู่นี่ป่ะ เอ้ย ไปไหนต่อ เลขหมามาต้นนี้ ผมว่าทุกอย่างต้องใกล้เคลียร์แล้วเพราะว่าเราเจอเชือกใหม่แล้วครับเชือกใหม่นี้ยังเข้าไม่ได้ไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรเหมือนกัน เอาละกลับไปที่ต้นเดิม โดนหมาไล่ง่ำง่ำ นกกลับไปต้นนั้นแล้วโอเค ไปต้นไหนต่อเจ้านก โดนหมาไล่เอ้า อะไรวะเนี่ย ยิง กลับไปต้นไหนต้นไหน ไล่นกแม่งทุกต้นเลย จากต้นนี้ ไปอยู่ต้นนั้นแล้วก็โดนหมาไล่ พอโดนหมาไล่ปุ๊บนกก็จะไปอีกต้นนั้นโอเคพอมันไปต้นนั้นใช่ไหมแล้วก็ให้หมาดักฝั่งนี้ มันวนอยู่4ต้นน่ะผมไม่แน่ใจว่า เราจะต้องทิ้งนกไว้นี่หรือเปล่า มันวนอยู่4ต้น ให้ตายเถอะ เอ้ย ไปหาหมาซะ ไปหาหมาหมาไล่ต่อ เอ้า เอ้า ไปไหนแล้ววะไปนู่นละโอเคโอเคโอเค ถ้ามาต้นนี้เหรอมันจะไปต้นไหนต่ออีกวะ ยิงมันไป ต้นไหนต้นไหนต้นไหน โอเค โอเคครับทุกคน ตรงนี้เราไปไม่ได้เนาะ ไปได้อยู่ เฮ้ยเจอเชือกด้วย เยี่ยมไปเลย ไปเอา เอาว่ะ เด็กน้อยต้องเคลียร์ว่ะ เกมนี้เด็กน้อยต้องเคลียร์ทุกอย่างจริงๆฮะเจอเชือกแล้วอุ้ย อ๋อไม่เอาเชือกโอเคสรุปแล้วนะครับผมก็คือว่าลุงแกเนี่ย ไม่เอาเชือกไม่เอาอะไรเลยเดี๋ยวเราเดินทางนี้ได้นี่หว่า เอ้ยลุงอ่ะ what <laughs> ลุงแม่งมีโชคชะตากับการหล่นอะไรทุกอย่างหนึ่งจริงๆว่ะ โอเค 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 <laughs> โอ้ my god โอเคฮะทุกคน ตอนยังไงตอนเนี้ยคือจูนก็ต้องเสียเพราะว่าของจากเจ๊จกจากเจ๊จกเลยวะจากเจ๊ตก ของจากเจ๊ตกแน่นอนนะฮะโอเค แต่ว่าเราเคลียร์สะพานข้ามอีกฝั่งหนึ่งได้แล้วนะครับ ลุงแกก็ติดอยู่นี่โอเคครับ ลุงแกมีฉากจบอีกหนึ่งแบบที่เรายังไม่เคยเห็นนะนั่นก็คือน่าจะเป็นฉากจบที่เราไปเอาเหรียญตราได้ เพราะฉะนั้นเราต้องไปให้เด็กเคลียร์ก่อนให้เด็กเคลียร์แล้วจะค่อย ให้เจ๊ไปเอาเชือกโอเคน่าจะประมาณนั้นให้เด็กเคลียร์เอาเจ๊ไปเอาเชือก เฮ้ยหรือว่าไปหาเจ๊ก่อนดีวะ ให้เจ๊ไปเอาให้เด็กเคลียร์ก่อนผมว่ากระถางต้นกระถางมันเยอะอะผมว่าให้เด็กเคลียร์ก่อน ไป มา รอบนี้ต้องเป็นอะไรที่ ending แน่นอน พอเราให้เด็กเคลียร์ พอเด็กเคลียร์เสร็จปุ๊บเล่นเป็นเจ๊ต่อ เอ้ยให้มันได้อย่างนี้ดิวะ ทางเปิดแล้ว แล้วหมาไม่อยู่ด้วย เราต้องไปทางนั้น ส่วนเชือกนี่ก็ ส่วนเชือกนี่ไม่แน่ใจว่าน้องควรเล่นเชือกแดงหรือว่าเชือกน้ำตาล โอเคแต่ว่าเราไปทางนี้ได้แล้ว แล้วลุงแกก็น่าจะยิงปืนอยู่ใช่ไหมลุง อ้าว ลุงแกไม่ได้ยิงปืนเหรอ อ๋อลุงแกตกไปแล้วแน่เลย ขอเคลียร์ตรงก่อนนะครับเอ้ย ลุงเดี๋ยวผมเคลียร์ให้แต่ว่าขอไปทางนี้ก่อนนะ เฮ้ยจ้า เดี๋ยว อันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ยรูปภาพใครอ่ะหัวโล้นด้วยอย่าบอกรูปภาพของโลนซ่าคุงอ่ะ โอเคเราไปเอาของข้างบนก่อน ได้ไหม อันนี้ของอ๋อนี่ของลุงไม่ใช่ของเรา โอเคแสดงว่าตรงนี้ไม่มีแล้วให้ลุงแกมาเก็บของทีหลังแต่ว่าเราต้องไปเคลียร์ข้างในให้ลุงอีกทีหนึ่งนะฮะเพราะว่า ลุงแกเดินเข้ามาไม่ได้ ฉากจบที่ดีที่สุดก็คือฉากจบที่ลุงแกเข้าตรงนี้ได้นั่นเอง เรียบร้อย โอเคครับ เฮ้ยอันนี้ไปไม่ได้ โอเค ตรงนี้ไปไม่ได้ โอเคครับทุกคน อ๋อผมว่าน้องอ่ะต้องได้เชือกแดง ผมว่าน้องต้องได้เชือกแดงเพราะว่า น้องไม่สามารถเปิดประตูแบบนี้ได้ <laughs> โอเค โอเคฉากจบนี้ก็คงให้น้องไปเล่นว่าวเหมือนเดิมนะครับผม โอเคครับทุกคน เราจะต้องไปเล่นเป็นเจ๊ต่อ ไปเจ๊ เจ๊ต้องไปเอาเชือก แล้วเจ๊ก็จะ กลับโดยสวัสดิภาพได้นั่นเองนะฮะ มา เรียบร้อย ขอบคุณมากลุง จากนั้นให้เจ๊เนี่ยเอาอันนี้กลับไว้ที่เดิม แล้วมันก็ขาดเชือกไงแล้ว
え？
อะไร
まあ。
โอ้มา เฮ้ยผมว่าเคลียร์ได้แล้วว่ะ ไปเร็วๆไปเอาเชือกกัน เฮ้ย เดี๋ยวตรงนั้นมีของลืมไปเอาของตรงนี้ก่อนครับ เอ้ย จะว่าไปแล้วผมได้มา11อันแล้วผมยังไม่เคยดูเลยว่ะเฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ เอ้ย เอา มัน <laughs> ลืมไปเลยว่าลุงแกเป็นคนเปิดเข้าไปเปิดล็อกประตูนี่ว่ะ โอเค เอ้ย12อันแล้ว แล้วก็นี่ไงเชือก เอ้ย สุดยอดไปเลยนะฮะ โอเคครับ ผมว่ารอบเนี้ย ผมว่าจริงๆแล้วเราควรไปเคลียร์ลุงก่อนมากกว่าว่ะ แต่ว่าผมมาเคลียร์ตรงนี้ก่อน ถ้าไปเคลียร์ลุง เออว่ะ เอ้ยเพิ่งเคย เอาไม่สนใจหมาด้วยหมาแบบอยากให้ไปช่วยเว้ย หมาอยากให้ช่วยครับผมแต่ว่าเรา ไม่สนใจ
な
เออว่ะผมลืมคิดไปเลยว่าเราต้องไปเคลียร์ลุงก่อน เพราะว่าเออ ว่ะต้องไปเคลียร์ลุงก่อนนะจริงๆจริงๆไทม์ไลน์อ่ะต้องเคลียร์ลุงก่อนเว้ยแล้วค่อยไปเคลียร์เจ๊ ลุงแกยังติดอยู่ที่ข้างล่างอยู่เลยไงอันนี้ไม่มีตอนนี้จูนน้องจูนไม่ตายแล้วครับผม รอบนี้น้องจูนไม่ตายแล้ว เยี่ยมน้องจูนไม่ตาย ไม่มีหินถล่มปะเอ้ามีเหรอ เอ้าหมาโอ้โหน้องหมาแบบช่วยด้วยช่วยด้วยเลย อย่าพึ่งตามมาก่อนอ๋อน้องหมาทำให้ตาย อ๋อไอหมา <laughs> ต้องไปเคลียร์ลุงก่อนจริงๆว่ะไม่นั้นน้องจูนตายอีกแล้วอ่ะตายเพราะหมา อะไรวะเนี่ย ถ้าเจ โอเคครับ <laughs> ลุงผมขอโทษผมลืมเคลียร์ลุงโอเคต้องไปเคลียร์ลุงก่อนป่ะ ให้ลุงอ่ะได้เหรียญตราก่อนแล้วทุกอย่างจะ happy สุดๆเลยนะฮะผมว่างั้น โอเคฉากจบสุดท้ายของลุงปืนจะเป็นยังไงนะฮะ <sighs> นี่ผมต้องมาไล่นกอีกเหรอ ลืมคิดไปเลยว่าเราต้องมาไล่นกใหม่ โอเคครับ มาไล่นกใหม่นะฮะ อาจจะน่าเบื่อนิดนึงนะต้องขอโทษด้วย มาไล่นกใหม่ไล่นกใหม่ โอเคยิงมันเลย จากนั้นหมาไล่ง่ำง่ำ โอเคมันข้ามให้โอ้โหขอบคุณมากที่ข้ามให้ไม่นั้นน่าเบื่อตาย เชือกหายแล้วโอเค เราต้องย่องไปเอานะครับผมเพราะว่าเราให้เด็กน้อยเนี่ยทำการเปิดให้เราแล้ว ต้องย่องย่องย่องค่อยๆย่องโอเค ก่อนไปเอาเหรียญก่อนเอาเหรียญผมขอเคลียร์ตรงนี้ก่อน เอ้ยได้แล้วเว้ย ว่ะ ก่อนจะไปฉากจบอันอื่นนี่ผมยังไม่ได้เอาไอ้ข้างบนนั้นเลยอ่ะขอกลับไปเอาก่อนนะ <laughs> ผมขอกลับไปเอาแป๊บนึงนะครับทุกคนผมลืมไปเอาฟองน้ำของลุงปืน โอเคไปเอาฟองน้ำลุงปืนก่อน ตึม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  โอเคครับผม เอ้ยครบแล้วว่ะ ลุงปืนครบแล้วว่ะ ว่ะผมยังไม่ได้ดูเลยนะครับว่า memory ของแต่ละคนมีอะไรบ้างมาดูกัน มาเริ่มที่น้องก่อนเลยผมขออนุญาตดูก่อนนะครับผม ของน้องนี่มีเล่นกับ เพื่อนหัวหยิก เป็นเพื่อนสนิทคนหัวหยิกนี่เองนะฮะ โหทำจกระจกแตก อ๋อนี่เป็นฉากที่น้องหัวหยิกแกต้องจากบ้านจากหมู่บ้านนี้ไปแล้ว และเพื่อนเล่นคนเดียวของน้องคนนี้ก็คือลุงแกนั่นเองนะฮะ โอเค น่าเศร้ามากเลยฮะลุง ไม่ใช่สิน้องน่าเศร้ามากเลยคนนี้นี่เป็นอะไรเนี่ย นักแสดงเหรอผมไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรวะ แอบชอบ พี่โล้นแกตั้งแต่เรียนว่ะ โอ้โหแอบชอบปุ๊บไม่พอยังมาต้องมาเห็นภาพเขาที่แต่งงานกับน้องจูนอีกนะฮะ <laughs> ฉีดน้ำก็ได้ความรัก ฉีดก็ได้ความรักและดิฉันมาเห็นตอนนี้ไม่ได้นะฮะแล้วก็เราขาดฟองน้ำอีกหนึ่งอันโอเค มากันที่ลุงปืนของเราบ้างดีกว่าลุงปืนของเรานั้นก็คือ เดี๋ยวนะเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็กกันเหรอเป็นเพื่อนเล่นกันตั้งแต่เด็กครับผมแต่ว่าคุณปู่หรือคุณพ่อเนี่ย ดึงตัวไม่ให้เล่นกับพี่โล้นแก ฝึกเป็นนายพรานตั้งแต่ยังเด็ก โอ้โหส้มยิงโอ้โหดูนะดูพี่แกรู้สึกไม่ค่อยชอบเล่นเป็นนายพรานนั่นเนี่ย แต่ว่าโตมาแกก็ฆ่าช้างกับคุณปู่หรือคุณพ่อได้นะครับผม แต่ว่าโอ้โหแกได้โล่อะ ได้ถ้วยอะได้ถ้วยทองอะตั้งแต่ โอ้โหตั้งแต่คุณปู่เสียไปนะฮะ ทำไมชีวิตทุกคนมันน่าเศร้าจังวะ ทุกคนมันน่าเศร้าไปเอาจริง ไม่เป็นไร เหรียญทองของคุณปู่ผมจะ เอามันกลับมาให้นะครับผมไม่ต้องห่วงนะ คลิปนี้อาจจะค่อนข้างตัดบ่อยอยู่นะตัดแบบจำไปจำมาอยู่นะต้องขอโทษด้วยนะครับผม ฉากจบใหม่ อุ้ย โอ้ หนูนกอ่ะ ฉันขอโทษนะแต่ฉันต้องเอาเหรียญทองนี้ไปเข้าใจไหม อุ้ย ฉากจบใหม่ที่ผมเพิ่งได้มา นก โอ้โหเลี้ยงนกเหรอ เป็นภาพเหมือนเลี้ยงนกอ่ะ โอเค น้องจูนไม่ตายเพราะใครเลยครับตอนนี้ เยี่ยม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  รอบนี้น้องจูนไม่ตายเพราะใครเลย อุ้ย perfect ไปซะ บูมน้องจูนไม่ตาย อะไรอะทำบ้านนก <laughs> ล่าสุดเลี้ยงนกอะทำบ้านนกให้ เยี่ยม ดีมากเป็นคนที่ดีมากเลยจากคนที่ล่าสัตว์เป็นคนที่เลี้ยงสัตว์ เยี่ยมมาก โอเคหินไม่ถล่มอีกต่อไปครับผมเพราะว่าน้องจูนรอดนั่นเองนะฮะ ของก็ไม่ตกนะครับผมเด็กน้อยก็ไปเล่นว่าวนะฮะ เป็นอะไรที่ดีมากจริงๆนะฮะดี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  ฉากจบนี้ perfect ว่ะ perfect จนไม่คิดว่าไอ้คุณปู่ที่เล่นกับน้องเนี่ยทำอะไรไม่ดีแล้ว Oh my gosh โอ้โหผมว่าพี่โล้นแกแม่งเครียดมากอะ โอ้โห ขอโทษพี่โล้นคือ ผมทำทุกอย่างเพื่อพี่มาหลาย part แล้ว แต่ว่าน้องจูนก็ตายอยู่ดีว่ะ เหมือนเราโกงความตายจริงๆจริงๆแล้วเนี่ยเราแทบจะโกงความตายไม่ได้จริงๆแหละ แต่ว่า ไปดูกันว่า เราเหลือภาพสุดท้ายก็คือภาพของลุงที่เล่นกับเด็กน้อยนะฮะเรามาดูกันว่าลุงแกจะฆ่าน้องจูนยังไง ไปดูด้วยความทรงจำกันเลยนะครับทุกคน โอ้ มาดูที่ความทรงจำของคุณปู่นะครับ ว่าเขาทำอะไรทำให้น้องจูนต้องตายนะฮะ <sighs> โอเค เด็กไม่มีตัดทิ้งได้เลยครับตรงนี้ เด็กไม่มีของก็ไม่ตกด้วย และหินก็ไม่ถล่มนั่นเองนะครับผม เรียบร้อยครับ ไม่มีอะไรที่ขวางทางน้องจูนกับพี่โลนได้อีกแล้ว แต่ว่ามันจะมีเรื่องอะไรที่เกิดขึ้นอีกนะฮะ ว้าว เหมือนพายุเข้าอ่ะ โอ้โห ใบไม้ โอ้โห ใบไม้ โอ้ยน้องจูนมันเช็ดข้างในไม่ได้ หรือว่าเป็นไอน้ำเหรอ โอ้โห ใบไม้เต็มเลย อย่า อุ้ย ฟ้าผ่า เอ้า เดี๋ยวมันไม่ได้ตายเพราะลุงแกเลยนี่หว่า หรือว่าต้นไม้เพราะต้นไม้ลุงเหรอ เออเนี่ย มันไม่ตายเพราะใครเลยอ่ะ มันตายเพราะว่าเราขับรถ เฮ้ยช็อตนี้ทำไมขนลุกจังวะ เอ้า แล้วเราจะแก้ไขยังไงอะในเมื่อมันตายเองมันขับรถตายเอง เออ ช็อกเลยครับ กูก็ช็อกเหมือนกัน ไอ้โล้น พี่โล้นผมก็ช็อกเหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยว ท้องฟ้าแตก โอ้โห ทุกอย่างสลายไปแล้วครับผม ทุกอย่างได้สลายไป แต่ว่าประตูอันสุดท้ายก็เปิดออก